สวัสดีครับพบกับ HerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับจะเป็นคลิปที่ดูมีสาระที่สุด ในช่องนะครับ เพราะว่าปกติคลิปในช่องไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะก็คือผมจะมาทำคลิปนี่ครับเป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับ เป็นเหรียญที่หยอดกระปุกไว้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะต้องเคยมีปัญหานี้นะครับ เพราะว่าเหรียญที่เราหยอดกระปุกไว้เนี่ย หนึ่งก็คือ เราจะเอาไปแลกที่ไหนนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะมีแลกตามร้านค้าเซเว่นอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไปแลกที่ธนาคารครับ แต่ว่านี่ครับมาดูใกล้ๆครับ ที่เราสะสมไว้หยอดกระปุกไว้ก็จะเป็นเหรียญแบบคละอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปแลกตามร้านค้าหรือเซเว่นนะครับ เราก็ต้องมาแยกทีละเหรียญเหรียญ5เหรียญ10เหรียญ อย่างเงี้ยเล็กลูกเหรียญออกจากกันนะครับ เป็นถุงๆแบบนี้นะครับ เราก็ต้องแยกเป็นแบบนี้เพื่อที่จะเอาให้เขานับง่ายครับถุงละ100 200อะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่คนก็จะทำกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ย วันนี้นะครับ ผมจะไม่ทำแบบนั้นครับ ผมจะพาทุกคนไปเข้าเครื่องครับ เครื่องฝากเหรียญอัตโนมัติครับ เคยได้ยินกันไหมครับ เครื่องฝากเหรียญอัตโนมัติอันนี้นะครับ ในประเทศไทยนะครับ เครื่องฝากเหรียญอัตโนมัติตอนนี้นะครับ มีแค่ที่เดียวก็คือธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีอยู่ที่เมกะบางนากับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่เท่านั้นนะครับซึ่งเครื่องฝากเหรียญอัตโนมัติเนี่ยเป็นยังไง ก็คือ เท่าที่ดูเคยดูรีวิวมานะครับ ก็คือเขาจะเอาเหรียญเนี่ยใส่ลงไปในเครื่องแล้วเครื่อง เราต้องล็อกเราก็ต้องใส่เลขบัญชีของเราก่อนของไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็พอเราใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ยเหรียญมันก็จะลงตามรูตามช่องแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์ที่สแกนเองว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10อะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันนะครับ ไปดูว่าปัญหาในการที่เราต้องมานับเหรียญเนี่ยเป็นวันค่อนวัน เนี่ยมันจะแก้ไขยังไงครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปครับผม เราก็มาถึง SCB Plaza West กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาตู้เครื่อง และหยอดเหรียญกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ และใช้การยังไงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ วันนี้แอบใส่แมสสีพอสอนิดนึงนะครับ แล้วก็แบก เหรียญมาค่อนข้างหนักประมาณค่อนข้าง10 กิโลได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งหนักมากนะครับ ถ้าใครมีเหรียญมากกว่านี้ก็น่าจะใส่กระเป๋า เดินทางมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผม หลังจากที่ถามพี่รปภนะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะเข้าประตูแมคโดนัลล์นี้นะครับ เขาบอกว่าเราให้เราเข้าประตูแมคโดนัลล์นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับผม
ก็หยอดประมาณนี้ครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อโอเค
นี่ครับประมาณนี้
เดี๋ยวก็เลื่อนลงค่อยๆเลื่อนเลยใช่ไหมครับ
ค่อยๆเลื่อนเลยครับประมาณนี้
โอเคครับ
มันจะขึ้นไปอัตโนมัติ
ครับ นี่นะครับเราก็ต้องหยอด ทางนี้
ประมาณนี้
อ้าว <laughs> ขัดข้องเลย รอใช่ไหมครับหรือว่า
รอแป๊บนึงนะครับ
อันนี้ต้องกดเลยนะ อันนี้ก็คือมันออกมาใบหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้ถือว่ามันเกิดปัญหาเงินติดหรืออะไรในการสื่อสารขัดข้อง
อ๋อ ครับผม
มันไม่ใช่เงินติด อะไรไปโดนสายแลนหรือเปล่า
มันมีที่ลงไว้ครับอยู่ไหน
ติดแล้วครับ
อ้าว
มันน่าจะเป็นเพราะเหรียญสลึงหรือเปล่าเพราะว่ามันขัดกัน
รอครับ
ใช่ครับ
ต้องออกเหรอครับ ตู้ครับยาตู้ เออ นี่เทใช่ไหมครับแล้วก็
เทเลยครับ นี่ก็จะไวหน่อย ง่าย
ครับเครื่องนี้ก็พอเข้าเงินเข้าครับเขาจะแยกเหรียญให้ครับแล้วก็ขึ้นเงินให้เลย เครื่องนี้จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่หน่อย
ไม่ค่อย
เอาแบบ
เวลาเซ็นเซอร์ไม่ผ่านมันจะมีเงินหล่นอยู่ตรงนี้ฮะ
โอเคครับ มาครับ เวลาที่เหรียญไม่ผ่านหรือเหรียญสลึงที่เหรียญที่มันเซ็นเซอร์ไม่ผ่านก็จะหล่นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะรวมมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วเอามาใส่อีกที ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 1,800 เยอะเหมือนกันนะเนี่ย2,000 แล้วครับ
ตะกร้าพี่
อันนี้เป็นเหรียญสตางค์นะฮะไม่ผ่านแล้วต้องเอา5 เหรียญบาทลงไป เหรียญต่างประเทศเป็นเหรียญวอนก็ไม่ผ่านนะครับ
จะฝากเหรียญใช่ไหมพี่เราไม่ได้ฝากเหรียญใช่ไหมฝากเหรียญ
อ้าว โอ้ ถ้าพอแล้วทำไงครับ
รอสักครู่ครับเดี๋ยวเขาจะให้ยืนยันยอดฝาก
อ๋อ โอเค เสร็จแล้วก็ยืนยันครับ ให้เราตรวจสอบเหรียญ ครับ เขาจะมีป้ายกับหน้าจอบอก ทำใบสลิปมาให้นะครับ โอเค เรียบร้อย ครับผมก็ผมกลับหลังจากที่เราไป ตู้ฝากเหรียญอัตโนมัติกลับมาแล้วครับกลับมาบ้านก็ต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เราต้องดูแลตัวเองนะครับก็ เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูนะครับ หลังจากที่เราไป เข้าไปข้างในครับเราจะเห็นเครื่องตู้หยอดฝากเหรียญอัตโนมัติเนี่ย3เครื่องนะครับ เป็นเครื่องเก่า2เครื่อง แล้วมีเครื่องใหม่อยู่ทางขวามือ ซึ่งตอนนั้นตอนที่ผมไปครั้งแรกมันมีคนใช้อยู่นะครับ ก็ไปเครื่องเก่า ซึ่งเครื่องเก่าเนี่ย เราทำการฝากแล้วมันค้างนะครับ รอบแรกเราฝากได้นี่ครับ92 บาท แล้วมันค้างนะครับ แล้วรอบที่2ก็44 บาทมันค้าง สาเหตุที่มันค้างเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นตู้เครื่องเก่าแล้วเราอ่ะ คือเรามีเหรียญเนี่ยครับเหรียญ50 สตางค์และเหรียญ25 สตางค์เยอะนะครับ ทำให้หมายเวลามันฝากเนี่ยเหรียญเล็กๆมันจะเกยกันนะครับ อย่างเงี้ยมันจะเกยเข้ามันจะเกยเครื่องแล้วทำให้มันค้างบ่อย ซึ่งเครื่องตัวนี้เป็นตัวรุ่นเก่า ซึ่งพนักงานเขาบอกว่ามันจะทำให้ค้างบ่อย ซึ่งผมก็ไปรอตู้ตัวใหม่รอคิวพี่คนนั้นนะครับ ก็คือสรุปก็คือเครื่องเก่าเนี่ยเราฝากได้แค่2บิลก็คือได้92และ44 บาทนะครับ แต่พอหลังจากเครื่องใหม่ปุ๊บเข้าไปหลังจากที่เห็นในภาพนะครับ คือไหลลื่นปื๊ดนะครับ ไม่ค้างเลยนะครับ เราก็ฝากมาได้อีกจำนวน1บิลนะครับ ก็ จะพูดก็คือหลักๆก็คือเหรียญ50กับเหรียญสตางค์เนี่ยครับมันจะคายออกมาทางช่องในช่องรูที่มันสแกนแล้วนะครับ เขาสแกนแล้วเป็นช่องรูแล้วก็อีกเหรียญที่เขาไม่รับก็คือเหรียญเขาจะแยกเหรียญต่างประเทศให้ด้วยนะครับนี่อย่างเช่นเหรียญที่เป็นเหรียญเกาหลีเห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะเป็นเหรียญวอนนะครับเขาก็จะแยกมาให้เพราะมันสแกนไม่ได้ ก็จะเห็นได้ว่าตู้มันค่อนข้างแบบละเอียดนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่แบบเหรียญเหมือนเหรียญไม่สมประกอบอย่างเงี้ยครับเป็นเหรียญเก่าแล้วก็ขอบมันดูแบบ มนมนไปโดนอะไรมาเนี่ยเขามันจะคายออกมานะครับ ก็จะมี2แบบแล้วก็นี่ครับเหรียญมันติดกัน <laughs> อันนี้เราไม่แกะมันก็จะออกมา ประมาณนี้ครับ นอกนั้นเราก็จะเหลือแค่เหรียญสตางค์หมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปคัดแยกเองนะครับ เป็นเครื่องที่สะดวกสบายมากนะครับ ก็ สรุปก็คือ เราฝากมาได้รวมแล้ว 2,000 ประมาณ 3,000 บาทนะครับเศษนิดๆนะครับ ได้3บิลนะครับ ก็สรุปก็คือเครื่องเจ้าตัวนี้ถามว่า มีคำถามว่าทำไมถึงไม่มีแพร่หลายในทั่วประเทศนะครับผมว่าธนาคารอื่นทำไมถึงไม่มีนะครับ ผมก็หลังจากที่ผมไปดูไปสัมผัสเนี่ยก็เข้าใจนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือมันทำงาน ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า อย่างเครื่องตัวเก่าเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าการใส่เหรียญการอะไรการแยกเหรียญการเซ็นเซอร์ข้างในมันอาจจะ ตัวเครื่องนี้น่าจะมีราคาแพงครับ แล้วก็คือมันทำงานมันมีความข้อผิดพลาดเยอะ พนักงานเขาก็ต้องมาคอย แก้คอยนี่ตลอดมันอาจจะใช้งานไม่ได้คุ้มค่าครับ ส่วนเครื่องตัวใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะแพงกว่าค่อนข้างเยอะเพราะมันดู smooth และไหลลื่น ซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มกับทางถ้าธนาคารจะเอามาใช้งานนะครับ เพราะว่าในเครื่องฝากตัวนี้สังเกตว่าในบิลนะครับจะเขียนจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมเขาเขียนว่า0 บาทนะครับ ก็คือเหมือนไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากเลยนะครับ ก็คือ สาเหตุก็คือมันน่าจะแพงนะเครื่องตัวนี้แล้วมันก็ ซับซ้อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คืออย่างเช่นพวกเหรียญต่างๆ เนี่ย บางทีมันมีการใช้งานนะครับ มันเซ็นเซอร์มันผ่านอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่แพร่หลายธนาคารอื่นอาจจะไม่เอามาใช้นะครับ แต่ถ้าทุกคนนะครับ มีเหรียญเยอะๆ แล้วก็แบบนับไม่หวาดไม่ไหวอย่างโกเปียกเคยนับเหรียญประมาณ10,000เจ็บหลังไป3วันนะครับ ก็คืออย่างนั้นนะเข้ามาที่นี่นะครับ SCB สาขาใหญ่นะครับ วันนี้ที่ผมไปก็คืออาจจะไปหลงทิศนิดนึงคือถ้าเข้าไปปุ๊บไปทางด้านขวาครับไปลงรถทางด้านขวา ผมไปทางซ้ายแล้วต้องแบกเหรียญประมาณ10 กิโลเดินไป ซึ่งวันนี้ลำบากอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ นี่ครับสะดวกสบายนะครับ ฝากเงินออมทรัพย์ออมหยอดกระปุกมาแล้วได้เหรียญเยอะแยะแล้วเราก็เอามา เก็บเอามาเข้าบัญชีเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรับชม รับฟังคลิปนะครับ ขอ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่มีสาระที่สุดแล้วนะครับ ในช่องนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ